วันนี้ เย็นๆนะเดินออกกำลังกายกันนะมีเฮียป๋องมาด้วยนะ เดี๋ยว จะพาไปดูว่า มีคนมาเก็บเห็ด โน่นเฮียป๋องไปแล้ว ดูสิว่าจะได้หรือเปล่า เนี่ยในสวนป่าตะเคียนเนี่ยช่วงนี้ ฝนตกไปเมื่อ 2-3 วันก่อนเนี่ยมันทำให้ ดินตรงนี้มันชุ่มแล้วก็มีเห็ดออกนะ ทุกเช้าก็จะมีคนมาเก็บนะมีเก็บทั้งเช้าทั้งเย็นแหละนะ เดี๋ยวไปดูกันหน่อย
ช่องจิตในสารพี ท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
เฮียป๋องใส่เสื้อสีชมพูหวานๆนะวันเนี้ย เดี๋ยวไปดูกันหน่อยว่า มีหรือเปล่า โอ้โห มีคนมาเก็บเห็ด นะ พยาบาลมาเก็บเห็ด อ้าวสวัสดีเฮียป๋อง เป็นไง เอามาดูเขาเก็บเห็ดเหรอ มาดูเก็บเห็ดเดี๋ยว
จะต่ออะไรครับ
ครับครับครับนะเดี๋ยวดูเขาเก็บเห็ดเนี่ย
ครับไม่เล่นของลุงครับ
จะต่ออะไรครับ
ต้องเล็ง
อ่ะนี่นาซ่ามาเอานี่ไปถ่ายอ่ะ
จะต่อ
ป๋องหาเจอเหรอไหน
เก่งดิตาดีแล้ว
ไหนล่ะไหนเห็ดน้ำหมากชี้หน่อยสิเฮียป๋อง
นี่ไง
ไหน
แล้ว
เนี่ย
อ๋อนี่เฮียป๋องก็เห็นเห็ดน้ำหมาก เนี่ย
มีตรงนั้นแต่เป็นดอกเล็ก
อ่ะนี่อีกดอกหนึ่งนะดอกเล็ก
อ่ะเก็บสิเก็บมา
ๆอ่ะ
เหยียบแล้วค่อยถ่าย
อ่ะ ไหน นี่ฮะมีดอกเล็กๆก็มีนี่ เห็นไหมโอ้นี่ดอกเล็กๆเอ้ามีเห็ดผึ้งด้วย นี่ฮะ
เห็ดเพิ่งเกิด
ไหนเฮียป๋องเห็นล่ะ จริงอ่ะ
อึงคืงอึงคืง
เออโหอะไรมันอึ่งคืง
นี่ไง
ไหน โอ้โห ดอกใหญ่ฮะไหนลอง เอาเฮียป๋องเก็บเลย
ฮะ ผมจะปล่อยไว้ทำพันธุ์
โอ้ยไม่ต้องล็อกมันมีเยอะแล้วพันเยอะเนี่ย
นี่เป็นไง
โอ้โหเฮียป๋องก็
ท่านผู้ชม
เก็บเห็ดได้เหมือนกันนะ
นี่เอามาเหน็บหู
โอ้ โห
เป็นไงเป็นไงท่านผู้ชม
เนี่ยมาโซนนี้เฮ้ยมีเหมือนกันนะเนี่ยนี่แดงๆเห็นไหมเนี่ย นี่ ลูกเล็กๆแดงๆกำลัง เนี่ย นี่
เห็ดอะไร
เห็ดน้ำหมาก
โอ้ยใครมาบ้วนไว้
เฮ้ยก็มีคนแก่มากันบ่อยๆเนี่ย
โอ้ยเห็ดคนแก่เนาะ
ลูกเล็กๆแต่ว่ากำลังน่ากินนะเนี่ยลูกเนี่ย นี่ฮะเนี่ย
โอ้ยคุณให้มันโตอย่างงี้ไม่ได้เหรอ
ไหนนี่ใส่เข้าไป
เออโอ้ยคุณเล็ก เท่าไข่เด็ก
อ้าวนี่มันมาเจออีกดอกเล็กๆนี่นะฮะ นี่ฮะ กำลังน่ารักน่ารัก โอ้โหดูเฮียป๋องเขาไม่ธรรมดานะเนี่ย
คนตาดีนะ
แกเล่นเอาเปรียบผมอะเล่นสี่ตานะ
โอ้ยผมตาเลสิกเลเซอร์
ไหน
นี่ไง
โอ้โหโอ้โห
นี่
เอาของผมเนี่ยเท่าไข่เด็กเนี่ย กำลังน่ากิน
นี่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 
ไหน
โอ้โหเต็มเต็ม เห็นไหมเนี่ยมันไปไหนแล้ววะ
เห็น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  นี่คุณเนี่ยสายตาผมใช้ได้นะ
อ๋อแสดงว่ายังไม่แก่เลย
ยังสายตาวัยรุ่นอยู่
เห็นได้ข่าวว่าติดโควิดแน่ตาน่าจะฝ้าฟางไปบ้าง้
โอ ไม่ได้ดิยิ่งใสขึ้นกว่าเดิม
บ่มตาอย่างเดียวเลยนะ
นอนโอ้โหนี่ใครมาเคลียร์ทิ้งเนี่ย
นอน
คุณโอ้โห
ไม่ใช่เขี่ยน่าจะเหยียบ
เดี๋ยวเอาเก็บหน่อย
เอ้ย
นี่
ก้มเงยก้มเงยนะ
เห็นนะ
แก่ไม่มีอะไรดีเลยนะ
ดี
ดีอย่างเดียวที่อายุมาก
เออ
นี่ไง
โอ้โหเนี่ย เฮ้ยเฮียป๋องในสายตาดีนะเนี่ย
โอ้ย ทุกคืน
ทำไร
นอน
ก็ถูกต้อง
ใครไม่นอนบ้างอะ นี่ไง
โอ้โห
โอ้ย
เนี่ย
เขี่ยหงายแล้ว
เก่ง <laughs>
ไม่ได้เห็นดอกมันหรอก
แหมใส่เสื้อสีชมพูมาเก็บเห็ดสีชมพูอีกต่างหากวันนี้
พวกเดียวกันนะติดน้ำหมากเหมือนกัน
เล็กๆนะ คือ มันจะใช้เวลาบานช่วงกลางคืนมันถึงจะได้ดอกใหญ่ มาช่วง กลางวันเขาเก็บไปหมดแล้วตอนเช้า เนี่ยเจออีกดอกก็ กำลังงามๆเนี่ยโอ้โหนี่ดอกใหญ่อยู่นะ นี่ฮะ นี่หนึ่งดอกใส่ไป
ลุงได้เห็ดอีกแล
นี้
ว เห็ดค่ะเห็ด
่เอาลอง โอ้โหไหนดูหน่อยสิ
ครับ
เอาพอแกงวันนี้
มอบเบอร์60
นี่เฮียป๋องมาเจออีกแล้วฮะนะก็
โอ้
วันนี้ มาเดินออกกำลังกายในสวนป่ากัน แล้วมาลอง
ไม่ได้ออกกำลัง
ช่วยเขาหาเห็ด
ไม่ได้ออกกำลังกายตั้งใจมาดูเขาเลย
อ๋อมาดูเขาเก็บเห็ดนะ
ยายฉิม ไม่เจอยายฉิมเจอยายนาซ่า
เนี่ย เฮียป๋องว่ารู้สึกว่าเย็นสบายไหมบรรยากาศแบบนี้
เย็นสบายสดชื่น
โอ้ยสดชื่นจริงนะนี่โอ้โหลมพัดแบบ
แต่ท่านป่วยท่านได้มานั่งแถวนี้อะไรยังไงไหม
นี่ เนี่ย บรรยากาศแบบนี้สุดยอดเลย
ไม่ได้มา นาซ่านี่เลย2-3 ดอก
นี
นี่ลุ่งปักหมุดไว้ให้แล้ว
เนี่ย เนี่ยปักหมุดไว้ให้เด็กนะ
นี่นาซ่านี่ปักหมุดไว้ให้แล้ว
เนี่ยนะ
2 ดอก3 ดอก
ไงวันนี้สรุปหน่อยสิว่าเป็นยังไง
โอ้ย สดชื่นเย็นสบาย
เนี่ย มาเดินในป่าตะเคียนโอ้โหมันเย็นสบาย
โอ้ เย็นน่ากลัว
ยิ่งกว่าพัดลมอ่ะ
ไม่ใช่มันไม่เย็นน่ากลัว
เนี่ย ยังน่ากลัวอะไร
น่ากลัวตะเคียนนี่แหละ
<laughs> เนี่ยไม่ได้เจอกันแบบโหเป็น
10 วัน
10 วันแล้วโอ้โห
ทีแรกนึกว่าจะจริงๆเขาให้ผมอยู่อีก10 วันนั้นเนี่ย
พอมาสัมผัสกับน้าเล็กใช่ไหม
ไม่ใช่ที่หัวหน้าที่
ทำงานใช่ไหม
ทำงานก็เป็น ผมก็ตรวจไป2 เที่ยวไม่เจอ
ไม่เจอนะเพราะว่าเฮียป๋อง
คือมันต้องทำงานอ่ะมันไม่มีใครแล้วอ่ะ
ก็มีภูมิแล้วนะโอ้โหเย็นเลย
คนเดียวเลย เย็น
สุดยอดเลย เนี่ยมา
ใครไม่ปลูกรีบปลูกเลยนะตะเคียน
นี่ปลูก
นี่กี่ปีอาจารย์
15 ปีประมาณนั้น
15เหรอ
เนี่ยต้นสูงประมาณสัก
โอ้อายุพอๆกับผมเลยนะ อายุพอๆกันเลย
มั่วละ <laughs> คุณ
<laughs>
เขา15ไม่ใช่50
อ่ะ
แม่คุณเนี่ย <laughs> โอเค
โอเคครับขอบคุณมากนะเล็กโอ้ได้เจอกัน
ครับผมสวัสดีครับ